สวัสดีครับพี่น้อง สาครซาวด์พาม่วนครับผม มื้อนี้ เพิ่งมาแต่งาน กฐินบ้านกุดกวางครับพี่น้อง กับยายครับ ไปกินบุญกฐินครับ บุญกฐินนี่พ่อยมบ้านกุดกว้าง ก็เลยมาบ้านคำเลาครับพี่น้อง ขี่รถพามา บ้านคำเลาเนาะ ลัดมานี่ครับ มา เบิ่งวัดครับพี่น้อง วัดบ้านคำเลา ตำบลโพนงาม อำเภอกุดชุม ยโสธรครับพี่น้อง สวยงามครับพี่น้อง โบสถ์สีฟ้าครับ นี่ครับ ยายก็อยากมาถ่ายรูปพี่น้อง ยายก็เพิ่งเคยมาครับนี่ อยู่ใกล้ๆก็บ่ไปเบิ่งจักเทื่อครับ บ้านเฮา